สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วกันนะคะ ก็จะมีแซลมอนสักสองหัวค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หัวไชเท้า สามถึงสี่ แว่นอย่างนี้ค่ะ หั่นเป็นอย่างนี้ หนาแค่นี้นะคะ ต้นหอมหั่นท่อนค่ะ ประมาณสักสองต้น กระเทียมเนี่ย ถ้านี่กระเทียมไทยก็จะเม็ดเล็กบุกพอ แตกนิดหน่อยนะคะเห็ดหอมสักสองสามดอก สามสี่ดอกค่ะ ใส่เป็นตัวขิงดองนะคะ ให้เพื่อนๆใส่ประมาณสัก ห้าสิบกรัมค่ะ สำคัญก็คือซอสโชยุนะคะ ประมาณสักห้าช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะใส่เหล้าจีนสักสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ตัวช่วยหรือว่าผงปรุงรสประมาณสักครึ่งช้อนชา แล้วส่วนของน้ำนะคะเตรียมไว้ประมาณสักสี่ร้อยมิลลิลิตรค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ มาต้มซีอิ๊วกันเลยค่ะ อ่า เราก็เอาหัวปลาเรียงใส่หม้อเลยนะคะ ตามด้วยตัวหัวไชเท้าค่ะ จะเรียงยังไงก็ได้นะคะ เรียงลงไปอย่างนี้ค่ะ เห็ดหอมวางเลยค่ะ แล้วก็กระเทียม ตามด้วยขิงดองนะคะ ตัวขิงดองเนี่ย ถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นขิงสดก็ได้ค่ะ แต่ขิงดองเนี่ยก็จะทำให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมขึ้นนะคะ แล้วก็วางต้นหอมค่ะ ถ้าใครชอบไปแล่มเผ็ดนิดๆนะคะ ให้ใส่ตัวพริกขี้หนูจินดาสีแดงสักสองสามเม็ด โดยที่ไม่ต้องบุกนี้เรามาปรุงเครื่องก่อนค่ะ ซอสโชยุค่ะ ซอสปรุงรส ผงปรุงรสนะคะ หรือตัวช่วยแล้วก็ตัวน้ำตาลค่ะ ใส่เลยค่ะ จะตามด้วยตัวน้ำนะคะ ตามด้วยเหล้าจีนค่ะ เดี๋ยวน้ำมันเนี่ยเราจะใส่ทีหลังนะคะ เปิดไฟแล้วก็ตุ๋นเลยค่ะ ใช้ไฟระดับกลาง ถ้ามีฝาเนี่ยให้ให้เพื่อนๆเนี่ยปิดฝาไว้เลยนะคะ อ่า หรือว่าแง้มไว้นิดหน่อยค่ะ เมื่อเริ่มเดือดนะคะ หัวปลาต้มของเราเนี่ยก็จะมีฟองให้ช้อนฟองออกค่ะ ช้อนให้ออกมากที่สุดนะคะ แล้วก็ให้ต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำเนี่ยเริ่มงวดนะคะ อย่าคนนะคะ เราปิดฝาเอาไว้ตรงนี้เนี่ยก็จะได้สุก เดี๋ยวเราตักฟองขึ้นค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ ให้ต้มไปเรื่อยๆนะคะ หัวปลาของเราก็ต้มจนน้ำเริ่มงวดนะคะ อ่า แล้วต้มให้น้ำงวดเนี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันนะคะ ปริมาณเท่าที่บอก ตัวปลาแล้วก็ตัวน้ำต้มของเราเนี่ย ซีอิ๊วเนี่ยก็จะมีความมันเงานะคะ แล้วเมื่อเราน้ำงวดแล้วเนี่ยไอ้รสชาติเนี่ยก็จะเข้าไปซึมอยู่ในตัวหัวปลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้มอีกสักนิดหนึ่งค่ะ รสชาติของซีอิ๊วก็ซึมเข้าหัวปลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็พอแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเสิร์ฟกันค่ะ หัวไชเท้าของเราเนี่ยก็นุ่มแล้วนะคะ แล้วเราก็แต่งด้วยตัวต้นหอมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วของเราก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆทดลองทำดูค่ะ อ่ารสชาติจะอร่อยเลยนะคะ หวานเค็มแล้วก็มันแล้วก็มีกลิ่นของเหล้าจีนนิดๆนะคะ ทดลองทำกันดูค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ พบกันคลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ